เฮ้ย โอ้โหยอ้ายเกี่ยว <laughs> เจ้ายุงจ๋า โอ้ยหน้ายุบดึง เฮ้ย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 งออ้าวโดนจับ <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Wacky Jelly หย่อนสิ่งของสุดจะเด้งดึ๋งกันในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผม เห็นว่ามีน้องๆหลายคนน่าจะชอบเกมนี้กันนะ ตอนนี้พี่ก็เลยมาต่อกันใน part ที่ สอง กันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ดู part ที่ หนึ่ง ยังไงก็อย่าลืมไปดูกันนะ ก็เป็นเกมที่เราจะต้องหย่อนสิ่งของที่มีความเด้งดึ๋งให้ลงมาแบบว่าตรงจุดมากที่สุดก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการหย่อนสิ่งของในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ เริ่มมาก็อยู่กับ รถที่กำลังจะขนส่ง ตู้คอนเทนเนอร์อย่าเฮ้ย <laughs> กระเด้งลงไปแล้ว อืมเอาใหม่เฮ้ยจุ๊บนี่คราวนี้ ดึงดึงโอ้โหติดแบบว่าแม่ตัวรถด้านหน้าเฮ้ยแบบนี้ล่ะ บึ๋งไม่ได้โอ้โหเปลี่ยนแนวละกันเฮ้ยตรงตรง <laughs> เอ้ยได้เฉยงอรถบรรทุก <laughs> คราวนี้ก็อะไรเอ่ยเลขสิบกลัวอะไรเอ่ยไม่รู้ย่อนไปก่อนเฮ้ยเอ้าถูกหรือเปล่าเจ็ดอย่างนั้นเหรอช่างมันโอ้ยทองคำมาเราจะต้องหย่อนทองคำให้สมดุลอย่า <laughs> ทองคำหล่นไปแล้วทองคำสุดจะเด้งดึงฮึบนี่โปร งอโอ้ยเด้งจริงๆมีความอ่อนตัวสูงต่อไปก็ยีราฟอ่ายีราฟอยากจะกินโอ้โหขนมสุดพิเศษว้าวโอ้ย เกือบจะอ้วกเอือมีเลอด้วยนะสุดยอดตอนนี้เราจะต้องทำคำตรงนี้ให้เสร็จสมบูรณ์ป่า มาเลย Monday off ต่อไปก็เป็นบล็อกที่เราจะต้องสวมลงไปให้พอดีเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้าล่วงไปแล้วโยนทิ้งไปก่อน <laughs> นี่ถ้าแบบนี้เฮ้ยลงมาตั้งตรงก่อนอ่ามีฐานเสร็จปุ๊บสบายสบายเอ้ยกระเด้งสะเทือนถึงด้านล่างกันเลยเอาละต่อไปก็ดินสอเราจะต้องเอายางลบให้แบบว่าไปอยู่ตรงตูดดินสอให้ได้อือหือแม่นยำสมบูรณ์แบบจริงๆ snowman อ่าตุ๊กตาหิมะจะขาดหัวไปไม่ได้เฮ้ยโอ้ยเอ้าหัวเบี้ยวเดี๋ยวก่อนอืมพอได้อยู่มาเน็กไปเลยต่อไปก็จอยสติ๊กเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันไอ้หนอนเหลือง <laughs> ย้อนไปดึงเอาไม่ได้ล่องหนไปนี่ที่ควบคุมคันโยกบรึงเข้าไปเอ้า หูยเด้งเกินเราต้องให้แบบว่าตรงกลางเป๊ะนิดหนึ่ง อ้าวหูทำไมมันยากขนาดนี้นะในด่านนี้เฮ้ยดึงงอ เกือบไม่พอดีปะโถโอ้โหคราวนี้เป็นการวางแก้วให้อืม balance ให้ดีฮึชึบมาก่อนโอ้ยยังมีอีกใบหนึ่งมาต้องทำแบบว่าเป็นหอคอยกันให้ได้อย่าปราสาทแก้ว ไปแล้วจ้าเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยจึ๊บตรงๆเฮ้ยไม่ไหวครับผมแม่ต้องยังไงเอ่ยมาทางซ้ายกันหน่อยอย่าโอ้โหอีกแล้วปะโถมางั้นคราวนี้ต้องหล่นแบบว่าเอออย่างน้อยอืมโอ้โหได้แล้วแม่วางแก้วได้สมบูรณ์จริงๆต่อไปอือหือขนของมาวางลงไปให้ balance ให้ดีเลยเพื่อนโอ้ โหกล่องนี้ใช้ได้ใช้ได้วางคว่ำไปนิดหนึ่งต่อไปก็หัวของอืมของเล่นมานี่มานี่เออเป็นของเล่นหัวทหารโอ้โหคอเบี้ยวนิดหนึ่งไม่เป็นไรนะเพื่อน <laughs> โอ้ยหืมแม่หัวแทบปลิ้นต่อไปก็อืมแม่กุญแจเฮ้ยเจ้าหนอนแอบอยู่แล้วจ้า ดึง เออสุดยอดอือหือกุญแจรุ่นพิเศษมีความเบี้ยวนิดหนึ่งต่อไปก็โอ้โหเป็นลูกแบบว่าบิลเลียดหรือว่าลูกสนุกไม่รู้เหมือนกันไป เออสะเทือนเด้งดึงโอ้โห easy แม่มันจะวางลงไปตรงนี้ได้จริงล่ะต้องลองดูอย่า ดึงอ่านี่ไง <laughs> easy ภาษาอะไรวะเนี่ยคว่ำแบบนี้โอ้โห มือกดคันโยกมาเราจะต้องเอาให้ลงล็อกฮึบกดคันโยกให้ได้อ้าไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เฮ้ยโอ้โหอ้ายเกี่ยว <laughs> มือหล่นมือหล่นเฮ้ยดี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 นั่นแหละเพื่อนโอ้โหดึงคันโยกเออนั่นแหละอือหือยากเหมือนกันนะเนี่ยเจ้านี่ต่อไปก็โอ้โหหย่อนคนนี้ไปลงเตียงกันให้ได้มางั้นก็จะลองใช้แบบว่าทางลัดละกันเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มานายต้องทำแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ลองมาทางนี้ละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเลยอือท่าทางจะยากน่าดูเนี่ยผมเฮ้ยนอนได้อือหือ <laughs> นอนท่าพิสดารอู้แคนการูเจ้าจิงโจ้อย่างนั้นล่ะต้องแบบว่าหย่อนลูกลงกระเป๋าหน้าท้องโอ้โหนอนตะแคง <laughs> ต่อไปก็โอ้โหต้องวิ่งบนลู่วิ่งออกกำลังกายเนี่ยผมหย่อนไปอ้าวขาติดให้ตายเถอะเอ้าแล้วเส้นหายไปไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบหลุดเลนสุดยอดต่อไปก็ถ้วยรางวัลนี่จะเอาให้ balance ค่อนข้างจะยากน่าดูเฮ้ยจะ เอ้ยงอโอ้ยสุดยอดดอนที่แปดสิบเอ็ดเจ้าแมวน้ำอยากจะเล่นลูกบอลอ่าตรงหลังก็มีร่องอยู่พอดีไปเพื่อนเฮ้ยปลิวปะโถงั้นคราวนี้หย่อนมาทางด้านขวานิดหนึ่งอ่าจะได้กระเด้งแบบนี้โอ้ยแรงเกินเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย ไปเพื่อน เอ้ยเอ้ยไม่ไหวครับผมยากจริงๆมาถ้าแบบนี้ล่ะเฮ้ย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 อุ้ยเกือบได้แล้วยังไม่สมบูรณ์ไปดึง เอ้า อ่าเอา เอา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 วางแบบนี้ก็ได้เฉยเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โห นี่มันบอลลูนลอยขึ้นฟ้าเดี๋ยวผมเฮ้ยดึงอ่าส่งตัวเจ้าหนอนขึ้นสู่ฟากฟ้าให้ได้ อืมต่อไปก็โอ้โหพื้นดินที่ขาดหายไปเราจะต้องเติมให้เต็มอย่า ไปเลยเพื่อนโอ้โห พื้นดินที่ไม่มีความ balance เอาซะเลยอืมหม้ออย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่เห็นจะยากเลยเพื่อนแค่ปิดฝาหม้อใครก็ทำได้หยึงโอ้โห หม้อสุดกระเด้งดึงอืมต่อไปก็ปืนยิงเงินเราจะต้องเสียบเงินเข้าไปหรือเปล่าเอ่ยนี่ผมโอ้ยไม่ได้เอาใหม่คงต้องเป็นแนวแบบว่าเอียงๆเหมือนปืน เฮ้ย เอ้า ไหวหรือเปล่า <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ต่อไปเป็นการเสียบปลั๊กแม่ถ้าเสียบผิดท่าทางจะเปิดไม่ติดนะเฮ้ยเสียบลงไป โอเคสนิทอืมเปิดแป๊กเรียบร้อยไฟเดินแต่ไม่เห็นจะมีสายไฟอะไรเลยเสียบไปเพื่อต่อไปก็โอ้โหยนกน้อยนอนบนหัวไปดิวะดึง โอ้ อยู่ตัวครับผมเจ้านกจอมกระเด้งอืมต่อไปก็เป็นลูกเทนนิสที่จะต้องใส่เข้าไปในเครื่องยิงมาไม่เห็นจะยากเลยเพื่อนยิงไปเออนั่นแหละไหนดูสิเฮ้ยนี่มันเจ้ายุงที่กำลังจะกัดเท้าอย่ากินเลือดหน่อยโอ้ย <laughs> ปลิวไปแล้วมานี่มานี่เจ้ายุงจ๋าโอ้ยหน้ายุบจะกินเลือดจากฝ่าเท้ายังไงกันดีนี่ผมเอ้าสไลด์ไม่ได้ไม่ได้อ่ารู้แล้วคราวนี้ลองแบบว่าฮึบหันหลังกันดูปึ๊บ นี่เอ้า ไม่ได้ครับผมทำไมมันถึงยากขนาดนี้มาลองแบบนี้เฮ้ย แม่สไลด์หน้ายุบโอเค แบบนี้ละกันไม่ได้ครับผมเกิดเป็นเจ้ายุงจะกินเลือดแสนลำบากอือ เฮ้ยโอ้ย <laughs> มาเกาะเท้าเอาก่อนละกันนะต่อไปก็วางลูกกอล์ฟให้ตรงกับที่ตั้งไม่ยากไม่ยากดึง แม่รับรองว่าโดนตีแน่นอนโอเค ด่านนี้ง่ายๆครับผมต่อไปเจ้าหนอนอ้าวต้องแบบว่าโดนเจ้าแมงมุมกินไม่ติดใยครับผม เรียบร้อยโดนแมงมุมเขมือบแน่นอนเจ้าหนอนที่น่าสงสารอันนี้ก็เป็นล่มที่จะต้องเสียบให้ตรงกับรูตรงนี้อย่าจริงๆน่าจะโอ้โหไม่ได้เสียบแบบนี้เขาเสียบลักษณะแบบนี้ครับผมเออต้องแบบนี้ ดูสิโอ้โหเราจะต้องเอาไพ่เก็บเข้าไปในสำรับกันให้ได้เฮ้ยตรงหรือเปล่าอือหื มสวยงามเฮ้ยเจ้าผึ้งกำลังจะกินเกสรดอกไม้อย่างนั้นเหรอไป ดมมาผมอ๋อเก็บเกสร <laughs> โอ้โหธนูนี่เลยเราจะต้องให้อยู่จุดกึ่งกลางให้ได้เฮ้ยโอเค แล้วก็มีการยิงไปหรือเปล่าไม่ยิงอือหือโทรศัพท์รุ่นโบราณโอ้ยโคตรยาวไป เฮ้ยอ้าวกระเด้งเกินเดี๋ยวผมพี่เลนจ้า <laughs> ไม่น่าจะได้เอาเป็นว่าให้มันคว่ำเหมือนเดิมจะดีที่สุดเอ้ย เออนั่นแหละอือหือใช้ได้ต่อไปก็เจ้าแมลงปอเกาะยอดอ่อนของต้นอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเหมือนกำลังบินแบบว่าเป็นวงกลมเลยนะเย้ยโอ้โหยอ้าวหางยาวเกินเอาใหม่ความ balance ไม่มีเลยดึง เฮ้ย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 งออ้าวโดนจับ <laughs> ลูกฟุตบอลนี่ต้องเอาให้อยู่บนฝ่าเท้ากันให้ได้เหมือนกำลังเลี้ยงบอลกันอยู่ฮึบเออนั่นแหละเอ้าเฮ้ยเตะให้มันดีๆหน่อยเพื่อนนายต้องมีทักษะฝีมือมากกว่านี้นั่นแหละ บอลเด้งดึงต่อไปก็เจ้าลิงโอ้โหอะไรวะเนี่ยต้องเอาให้ลงไปที่ด้านล่างอย่างนั้นเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อมีหลายตัวซะด้วยฮึบดึงเอ้าติดตรงนี้แล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมีหลายตัวคืออะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจด่านนี้คนกำลังจะขี่ม้านี่มนุษย์สุดเด้งดึงดึงเข้าไปตูดสะบัดโอ้โห ท่าโคตรสวยต่อไปก็โอ้โหนั่งสมาธิบนก้อนหินแม่ถ้าก้อนหินก้อนนี้ตากแดดอยู่ร้อนตูดอย่างแน่นอนโอ้ยตูดแข็งเอ้ยตูดแตกแล้ว <laughs> อืมไมโครโฟนต้องเสียบให้ดีๆนี่พี่เลนหน่อย <laughs> เสียบไม่เข้าวิแย่แล้วแม่ จุดจุดหายไปเล็งไม่ได้กันพอดีต่อไปก็เกมครับผมต้องเสียบตลับกันหน่อยโอ้โห มันเดย์ออฟอีกแล้วค่ายเกมใช่ไหมเอ่ยนี่ลองเสียบแบบนี้เฮ้ยเสียบตรงกันข้ามเปิดได้ด้วย <laughs> รุ่นพิเศษเสียบได้ทั้งสองด้านต่อไปก็ต้องแขวนเสื้ออืมเดี๋ยวผมดูสิ เฮ้ยโอ้โห ยอดเยี่ยมนายนี่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆต่อไปก็หูฟังที่ต้องใส่เข้าไปในกล่องนี่วางเข้าไปโอ้โหมีสองอันมาดูสิเฮ้ยโอ้โหวางแบบนี้ปิดได้หรือเปล่าน่าจะปิดได้นะโอเคถือว่าปิดได้ละกันของขวัญที่จะต้องใส่เข้าไปในถุงเท้าในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ไปเอ้าเดี๋ยวก่อนโอ้โหต้องวางด้านบนอย่างนั้นล่ะได้สิฮึบเอียงนิดนึง โอเค อือเกือบไม่ได้ต่อไปก็หัวก๊อกน้ำอืมแนวไหนเอ่ยประมาณนี้แน่นอนนี่หมุนหมุนโอ้ยน้ำพุ่งโอ้โหอุปกรณ์เครื่องเขียนนี่ดินสอใส่เข้าไปต่อไปก็ปากกา นี่โอ้โหแม่นเหมือนกันนะเราโอ้แว่นตา กันแดดซะด้วยเราจะต้องวางเข้าไปแบบนี้สวมทับเลนงอโอ้โหเป๊ะๆจากนั้นก็แชมพูเฮ้ยกดขวดแชมพูหน่อยเพื่อนเอากำปั้นไปทุบอย่าดึงนี่ปั๊มออกมาปรืด <laughs> ใช้ได้ใช้ได้นี่มันอ๋อที่สำหรับจับโทรศัพท์ครับผมไปสวมถ่ายเซลฟี่แชะแชะโอเคนี่มันกล้วยเราจะต้องสวมเข้าไปประมาณนี้โอ้ยองศาใช้ได้บานาน่าครับผมขันสกรูเราจะต้องขันสกรูกันให้ได้แบบนี้ฮึบ โอเค สวมแบบพอดีอืมฟักทองอย่างนั้นเหรอเนี่ยผมท่าทางจะไม่ยากอุ้ยหูตกใจ <laughs> แม่ฟักทองฮาโลวีนอะไรบวกอะไรเท่ากับเจ็ดเอ่ยน่าจะสี่บวกสามนะฮึบแบบนี้ ต่อไปอะไรเท่ากับยี่สิบห้าไม่ต้องคิด แบบนี้ละกันโอเค โอ้โห ยี่สิบห้าเกือบจะล้มวัดไข้กันหน่อยเพื่อนนี่เราจะต้องวัดไข้โดยการจิ้มตาครับผมไม่ใช่แล้ว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ยปกติจะต้องเสียบเข้าไปในปากนะในการวัดอุณหภูมิอุ้ยโทษทีนี่มันแม่มดที่กำลังจะขี่ไม้กวาดไป ดึงโอ้โห ลงล็อกพอดีมานี่มันโอ้โหคนแบบว่ากำลังจะนั่งที่ห่วงยาง นี่เอ้า ไม่ได้ไม่ได้ต้องสวมแบบว่าแบบนี้งั้นเหรอเฮ้ยโอ้โหท่าทางจะยากนะเนี่ยมาคว่ำหน้าไปเลยละกันนี่ผม <laughs> จุ่มน้ำตายโอ้โห เฮ้ยมืดเหลือเกินจุดไฟจุดไฟ นี่บรึบเอาละสองด้านดูสิโอ้ยหูยหมุนหมุนหมุนโอ้ยอียิปต์แม่เห็นภาพอย่างชัดเจนโอเคด่านสุดท้ายแล้วกันนะสัญญาณ ไวไฟ เนี่ยผมเฮ้ยโอ้โหสัญญาณไม่เสถียร <laughs> จะล่วงแล้วอือยอดเยี่ยมโอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะแม่ยังรู้สึกสนุกสนานเหมือนเดิมเลยเกมนี้สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจูบ